นี่ค่ะ สอง เนี้ยนะคะ แล้วก็เรามา ถักโซ่สามค่ะ ตอนนี้ครบ12แล้วใช่ไหมคะ เราไม่แน่ใจเรานับอีกครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครบแล้วนะคะ แล้วก็1 2 3ค่ะ แล้วเรามาลงตรงกลางนี้เลยนะคะ เนี่ย ปักลงไปค่ะ รวบเข้าหากันเลยค่ะ แล้วเราถักโซ่1 2 3ค่ะ เรามาดูซิว่า อันไหนถูกอันไหนผิดกันด้านไหนนะคะ แล้วก็หมุนค่ะหมุนดอกนี้นะคะดอกที่เราทำครั้งแรกนะคะ หมุนขึ้นมาค่ะเพราะว่า มันจะมีตรงจุดนี้ที่เราถักไว้แล้วนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ย ถักไว้แล้วนะคะมันเป็นอยู่สี่ห่วง1 2 3 4 4ห่วงเนี่ยนะคะ ลงไปเลยค่ะ ถักโซ่3ปักลงไปตรงนี้ค่ะแล้วก็มารวบเข้าหากัน แล้วโซ่1 2 3ค่ะ พลิกกลับ มาอีกดอกหนึ่งนะคะ เรามาดอกนี้นะดอกนี้เราก็ดูดีๆนะว่าดอกถูกดอกผิดนะคะ เพราะว่าเนี่ยดอกถูกจะเป็นอย่างนี้ค่ะนี่ ถ้าดอกผิดจะอยู่ด้านนี้นะคะเนี่ยที่มันมีนี่อยู่นะคะ อันนี้ถูกแล้วค่ะ ปักลงไปเลย เนี่ย นะคะแล้วก็นับโซ่1 2 3 4 5นะคะ แล้วก็ลงไปเลยค่ะ ลงไปเลยค่ะ ให้ได้5ตรงนี้ให้ได้6ห่วงนะคะ ตรงนี้ให้ได้6ห่วงนะคะอันนี้เราแค่ทำเริ่มต้นครั้งแรก แล้วพอเราครบกำหนดที่เราจะเอากี่ดอกนะคะ จะเอาเสื้อกว้างยาวขนาดไหนเราเพิ่มดอกไปเลยค่ะ แล้วก็วัดขนาดเอานะคะ6 3 4 3 8 40อะไรก็เพิ่มดอกไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอจนครบ เราจะมาชนประกบกันตรงนี้นะคะ อ่ะ เอาเลยนะคะ ถักต่อเลยนะคะ1 2 3 4 5ค่ะ ลงมาที่ ห่วงนี้นะคะ1 2 3 4 5ค่ะ ลงห่วงนี้ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ1 2 3เอา 1 2 3 4 5นะคะ สบายสบายถักไปเรื่อยๆค่ะ คนที่ไม่เป็นก็ต้อง ค่อยๆดูกันไปนะคะเดี๋ยวก็เก่งเองค่ะ1 2 3 4 5 5แล้วนะคะ5แล้วอ่ะ1 2 3 4 5 6นะคะเราก็ลงมาจุดนี้ แล้วเรามาสังเกตดูนะคะว่า ทั้งหมดมัน12ดอก2 12คู่นะคะตรงนี้นะคะ เรียก12คู่เรียกง่ายๆนะคะถ้าเราเรียกไปแบบสไตล์โครเชต์ที่เขาเรียกกันก็คือ12หลัก มันก็จะยากสำหรับคนที่ไม่เป็นนะคะ เอา อันนี้นะคะเรานับข้างล่างเลยนะคะ1 2 3 4ตรงนี้ให้ว่าเราจะต้องเหลือ4นะคะ เราจะต้องเหลือ4ห่วงนะคะ ตรงนี้ให้ได้6นะคะ1 2 3 4 5 6 6 6ช่องนะคะ ตรงนี้ให้เหลือ6ช่องนะคะ1 2 3 4 5 6แล้วข้างล่างให้เหลือ4ช่อง1 2 3 4นะคะ ให้เหลือ4ช่องไว้เพราะเราจะได้ ไปทำ ต่อ ขึ้นมาอีกค่ะเพื่อเรา เพิ่มเป็นโซ่ที่จะเอาขนาดอีกนะคะ เรารู้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็1 2 3 4 5อันนี้เราจะทำดอกใหม่แล้วนะคะ5แล้วก็6 7 8 9 10 11 12 13 13 14เอา15เลยนะคะ15นะแล้วเราก็มาทำแบบนี้อีกนะคะ เนี่ยนับมาเลยนับช่วงเนี้ย มาให้ได้8นะคะ แล้วก็ ลงไปเลยค่ะ ให้ได้8นะคะ คนจะชอบ6ก็เอา6แต่ที่จริงๆก็คือ8นะคะจากมาตรฐานนะคะ1 2 3 4แล้วเรา ก็มานับตรงช่วงนี้นะคะที่เรา ถักโซ่ไว้นี่นะคะ ให้ได้4 1ให้ได้4นะคะ1 2 3 4นี่เราก็คือ ลงเลยค่ะลงเลยค่ะ แล้วเราก็รวบเข้ามาอย่างนี้ค่ะถักโซ่ขึ้นไป1 2ถักโซ่5นะคะ2 3 4 5ค่ะ แล้วก็พลิกกลับดอกที่เราทำตรงนี้นะคะ พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วลงเลยค่ะลงต่อไปเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ นะคะ แล้วก็เนี่ยเราก็ทำโซ่1 2 3 4 5นะคะ เราจะได้เป็นแบบนี้นะคะ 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 เนี่ยแบบนี้นะคะ พอเราทำครบแล้วเยอะ เราก็จะได้ลักษณะนี้เลยค่ะ ตามที่เราชอบเลยค่ะ ความยาวตามที่เราชอบเลยค่ะ ความยาวนะคะ เนี่ยค่ะ ความยาวตามที่เราชอบเลยค่ะ นะคะอันที่ทำอยู่นี่คือ อก 34 นะคะ อก 34 นะคะ ทั้งหมด ตรงนี้นะคะ 22 ดอกค่ะ 22 ดอกนะคะ ทั้งหมดนะคะ เราก็จบ การถักดอก ดาวกระจายแค่นี้นะคะ โดยที่แบบเราไม่ต้องตัดดอกนะคะ สวัสดีค่ะ เราขึ้นไปห้าเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ พันหัวเข็มสองครั้ง หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มสองครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า